สูตรอาหารนกเขานะครับ กินแล้วเล่นได้ทั้งปีนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนกไม่ขึ้นนกไม่ห้าวนกไม่ขันนะครับสูตรนี้เล่นได้ทั้งปีนะครับผม ผมจะมาแนะนำอาหารของผมนะครับที่ใช้นะครับ อันดับแรกเป็นเป็นข้าวกล้องนะครับผม นี่ครับเป็นข้าวกล้องนะครับนี่ครับ เป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องข้าวกล้องเจ้านะครับ แต่ <coughs> ถ้าใครมีข้าวท่อนก็ใช้ได้นะครับ ข้าวเม็ดสั้นนะครับ ข้าวเม็ดสั้นนะแต่ของผมไม่มันไม่มีนะผมหาไม่ได้ผมก็เลยต้องเอาเป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องนี้ก็ คุณประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอาหารผสมนะครับ นี่คืออาหารผสมนะครับ อาหารผสมของถุงละหนึ่งร้อยบาทนะผมซื้อมานะครับมันก็จะมีพวกเม็ดข้าวฟ่างนะครับเม็ดข้าวฟ่างข้าวโพดถั่วเขียวนะครับ แล้วก็เม็ดข้าวฟ่างมันมีข้าวฟ่างแดงกับข้าวฟ่างขาวนะครับ เป็นข้าวโพดนี่ครับก็มีตามมีขายตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาหารลูกไก่นะครับ <coughs> อาหารลูกไก่นะครับ อาหารลูกไก่นี่ก็ซื้อแบ่งกิโลมานะครับ อาหารลูกไก่นี่ข้อดีของเขาก็คือเขาจะมีโปรตีนเยอะนะครับ โปรตีนนี่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของอาหารลูกไก่นะครับ หรือใครจะใช้นมเทียมก็ได้นะครับนมเทียมที่ว่าให้หมูนะครับนมเทียมหมูนะแต่นมเทียมหมูนี่ต้องต้องบดหน่อยนะครับเพราะมันจะเม็ดเม็ดใหญ่นะครับนกนกก็จะไม่กินโดยตรงนกไม่กินโดยตรงแต่ว่าถ้าเกิดเราบดมามันก็จะไปผสมอยู่กับพวกพวกข้าวเปลือกพวกเศษอะไรสักอย่างนะครับเศษพวกเศษอาหารที่เราผสมไปนะครับมันก็จะไปอยู่ในนั้นนะครับทำให้นกมันมันกินได้กินเข้าไปนะครับ ต่อไปนะเป็นอาหารไก่ไข่นะครับ <coughs> นี่ครับอาหารไก่ไข่นะครับ อ่าพอดีว่าผมผมค่อนข้างที่จะหาแคลเซียมได้ยากนะครับ ก็ไม่สะดวกเป็นอาหารไก่ไข่นี่มันมีแคลเซียมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเราไม่ต้องไปเอาแคลเซียมมาเพิ่มนะครับ บางทีแคลเซียมเนี่ยถ้าใส่เยอะเกินไปนะครับทำให้นกเราเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้บินเต็มเลย ทำให้นกเรา ถ่ายขนนะครับถ่ายขนบ่อยแล้วก็การที่กินแคลเซียมมากๆเนี่ยมันทำให้ มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับอะไรที่มันมากเกินไปนะมันก็ไม่ดีไม่ดีกับตัวนกด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเม็ดมิลเลตครับ เม็ดมิลเลตนะครับมิลเลตสามสีนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ถุงนี้ก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับ เม็ดมิลเลตสามสีนะครับก็มีขายทั่วไปนะครับ โลละสี่สิบบาทนะครับที่ผมซื้อมา อ่าต่อไปก็เป็นข้าวโพดครับ เป็นก็เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพด เป็นเม็ดข้าวโพดบดนะครับ นี่นะครับข้าวโพดบดนะครับ ที่ผมผสมนะครับ ข้าวโพดบดนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็ ข้าวต้องขัดตะไคร้นะครับ หรือใครจะไม่ขัดก็ได้แต่ผมขัดนะครับ ขัดตะไคร้ใบ ใบกะเพรานะครับขัด ขัดเพื่อเอาคายออกนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดเพื่อเอาคาย ขัดเอาคายออกนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนผมผสมผมจะแจ้งอีกทีนะครับอัตราส่วนผสมยังไงนะครับ นะครับขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดเอาคายเอาอะไรของเขาออกนะ บางคนก็บอกว่า ไม่จำเป็นต้องขัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องขัด อยู่ในป่าไม่มีใครเห็นไปขัดให้มันเลยมันก็ยังกินของมันได้ อันนั้นคือในป่านะครับผมในป่านกมันมีอาหารเยอะมันจะเลือกกินเฉพาะเม็ดที่เต่งตึง นะครับ แล้วก็มันได้กินพวกหญ้าพวกอะไรด้วยนะครับ ทำให้นกอ้วนสมบูรณ์นะครับส่วนมาอยู่ในกรงครับ นกจะได้กินแต่ข้าวเปลือกนะครับ สมัยเก่าเนาะ สมัยเก่าคนโบราณเขาไม่มีพวกอาหารพวกไม่มีพวกอาหารพวก หัวอาหารไม่มีพวกเม็ดมิลเลตนะครับไม่มีทางเลือกนะครับก็จะให้แต่ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกแล้วทีนี้ก็ นกมันก็จะไม่มีสารอาหารไม่มีโปรตีนมากเพียงพอ คนโบราณเขาก็เลยนึกให้เอาไข่นะไข่แดง มาขัดผสมตะไคร้ใบมะไอใบกะเพราครับ เพื่อให้นกได้ ได้กินอาหารได้กินโปรตีนนะครับ แต่ทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้มันมีอาหาร ซุปไก่แล้วมันมีอาหารสำเร็จอยู่แล้ว นะครับมีเม็ดมิลเลตแล้ว มีข้าวฟ่างแล้ว เราก็เลยไม่ จะไปใช้แต่ ไข่กับ ใบตะไคร้ใบกะเพราเลยอ่ะมันก็ มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ทันเขาแล้วครับ มันต้องพัฒนานะครับ มันต้องขัดไปเรื่อยๆครับ ขัดจนเราเราดูแล้ว คายมันไม่ไม่มีแล้วนะครับ คายมันไม่มีแล้วหมดคายหมดอะไรหรือว่าหมด อ่า ไอ ตัวตะไคร้เนี่ยแทรกซึมเข้าไปใน ข้าวเปลือกหรือว่าเม็ดข้าวกล้องของเรา พอประมาณครับพอกินนะครับ ตะไคร้นี่เป็นยาบำรุงเลือดนะครับผม ตะไคร้เป็นยาร้อนนะครับจริงๆแล้วตะไคร้ ใบกะเพรานะครับเป็นยาร้อนยาบำรุงเลือดให้เลือดสูบฉีดนกก็จะย่อยอาหารได้ดี นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะ ผมเอาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ผมไม่ได้ไปเป่า ธรรมดาผมต้องเอาไปเป่าคายออกนะครับ ส่วนผสมนะครับผม นี่นะครับข้าว ข้าวประมาณ ตีซะว่าเป็นสี่ส่วนนะครับ ข้าวสี่ส่วนนะครับ ข้าวสี่ส่วน อาหารลูกไก่นะครับ อาหารลูกไก่ ในในในนี้นะครับข้าวจะมีประมาณสี่ถ้วยนี้นะครับ นี่นะผมตวงมาแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับ อาหารลูกไก่นี่ก็จะหนึ่งส่วนนะครับที่ผมใช้นะครับข้าวสี่ส่วนนะครับอาหารลูกไก่ หนึ่งส่วนนะครับ ใส่อะไรก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ใส่อะไรก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ อาหารลูกไก่หนึ่งส่วนนะครับ อาหาร นี่เป็นอาหาร ไก่ไข่นะครับผมจะใช้ประมาณครึ่งส่วนนะครับ ครึ่งส่วนครึ่งหนึ่งของอาหารลูกลูกไก่ สูตรนี้ถ้านกต่อไข่เป็นตัวเมียนะครับ รู้เลยนะครับ ถ้านกต่อไข่เป็นตัวเมียนะครับรู้เลยนะครับไข่ให้เห็นแน่นอนครับ นี่ครับประมาณครึ่งส่วนนะครับ อันนี้ เป็นเม็ดมิลเลตนะครับเม็ดมิลเลต มิลเลตเม็ด ดำขาวนะครับ ใส่ประมาณสองส่วนนะครับเป็นประโยชน์นะครับ สองส่วนนะครับ ไม่จำเป็นต้องตวงนะครับผมเอากะเอาก็ได้นะครับ นี่ผมทำให้มันดู สองส่วนนะครับผม นี่ครับสองส่วน ก็ ข้าวฟ่างข้าวโพดรวมนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ สองส่วนเช่นกันนะครับ หนึ่ง ส่วน สองส่วน ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับ กะก็ได้นะครับ หรือใคร ต่อไปก็ข้าวโพด ข้าวโพดผมใส่แค่ส่วนเดียวนะเพราะว่าอยู่ในนี้มันมีข้าวโพดอยู่แล้วนะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อย่างนกนกผมบางตัวชอบกินข้าวโพด ข้าวโพดหนึ่งส่วนนะครับ ทีนี้ก็ คน คนให้เข้ากันนะครับผม คนเข้ากันคนไป ทีนี้เราก็จะได้เอาไปให้นกเราแล้วครับ ผมทำชุด นี้นกนกต่อผมประมาณ สิบเกือบสิบตัวนะทั้งนกต่อนกฝึกนะครับ ผมจะให้กินเฉพาะนกต่อกับนกฝึกนะครับส่วนนกเฉลยนก ชำเนี่ยผมจะให้กินข้าวเปลือกธรรมดานะครับ ผมจะนกนกเฉลยนกชำนะครับให้กินข้าวเปลือกนะครับนก ก็นกชำนี่ต้องรอดูอาการนะครับ ตัวไหนขึ้นเร็วไม่ขึ้นเร็วนะครับถ้าขึ้นข้าวเปลือกก็ แสดงว่า เลี้ยงง่ายเราก็จะได้เห็น อาการของนกเราด้วยนะครับ เห็นพฤติกรรมเห็นอะไรของนกเราด้วยนะครับ นี่ครับส่วนอาหารลูกไก่มันก็จะผสมอยู่ใน เม็ด ข้าวเม็ดอะไรอย่างนี้ครับไก่นกก็จะได้กิน ลืมบอกไปนะครับ สูตรนี้ถ้านกตัวไหนยังไม่เคยกินนะครับ ถ่ายขนนะครับ ขอเรียนไว้ก่อนนะครับ สูตรนกที่ยังไม่เคยกินนะครับ ไม่ได้กินอาหารแบบต่อเนื่องนะ นกจะผัดขนนะครับ ผัดขนเล็กนะครับ ไม่ใช่ผัดขนใหญ่นะครับ ถ้าใช้สูตรนี้นะครับ ส่วนนกต่อที่เป็นตัวเมียนะครับ ไข่แน่นอนครับผม ไข่แน่นอน เรารู้เลยครับ ว่านกต่อเราเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะครับ สำหรับคนที่ยังยังไม่รู้ หรือไม่แน่ใจในเพศของนกนะครับ ใช้สูตรนี้ในการพิสูจน์นกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ ใบ ตะไคร้ก่อน นี่นะครับ อ่าแล้วก็ให้กินได้ ตลอดทั้งปีนะครับ สูตรนี้นะครับ ให้กินได้เลยนะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดนก กินไปแล้ว นะครับ ผัดขนหรือว่าถ่ายขน ขนร่วง ขนร่วงคืนตัวเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็มีแน่นอนนะครับสำหรับนกใหม่นะครับ ส่วนนกเก่านะครับ นกเก่าที่เคยกินแล้วนะครับ ที่เคยกินแล้ว จะเล่นได้ทั้งปีนะครับ ขึ้นตลอดทั้งปีนะครับ นกครับ ไม่มีเปลี่ยนอาหาร ไม่ ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยนอาหารนะครับ ใช้สูตรนี้ได้ตลอดยาวๆเลยนะครับ แล้วก็จะได้เล่นได้ตลอดนะครับ จนกว่าจะผัดถ่ายขนใหญ่นะครับ สำหรับนกผมนะครับ นกผมนี่สิบตัวนะครับ นก ผสม ประมาณเนี้ยได้ ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ นกจะกินได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนออกนะครับผม เปลี่ยน เปลี่ยนออก เปลี่ยนทิ้ง เปลี่ยนให้นก นกพวกนกเฉลย นกอะไรไปเลยนะครับ นะครับ ไม่ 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 ไม่เอาไว้นะครับ ไม่ค้างไว้ ไม่เทซ้ำนะครับ เพราะว่า นกบางตัวมันจะเลือกกินเฉพาะอาหารที่มันชอบนะครับ เราก็สังเกตดูว่านก เราตัวไหน ชอบกินอาหารแบบไหนนะครับ เราก็ จะได้ถ่าย อาหารพวกนั้นไปให้นก เฉลยหรือนกฝึกหรือให้ไก่กันได้นะครับ เปลี่ยนทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ทำนะครับ นกก็จะกินอาทิตย์หนึ่ง นกตัวหนึ่งกินประมาณ ประมาณนี้ครับ ประมาณถ้วยนี้นะครับ นกตัวหนึ่งนะครับ ก็กินก็เกือบหมดนะครับ อ่า อีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า เรื่อง พยาธินะครับผม ธรรมดาเนี่ย อ่า พูดไงดีล่ะ นกบางคนนะครับ มือใหม่เซียนใหม่นะครับ จะไม่เข้าใจนะครับว่านกอยู่ในกรง มีพยาธิได้อย่างไรนะครับ พยาธิพยาธิในตัวนกนะครับมีได้อย่างไร พยาธินี้มันก็มาจากนี่ครับวัตถุดิบต่างๆของเรานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวอาหารลูกไก่อาหารลูกไก่อาหาร ไก่ไข่นะครับ ตามเม็ดหญ้าเม็ดอะไรมันมีพยาธิหมดนะครับ เวลานกกินเข้าไปก็จะทำให้นกเรา มีพยาธิในตัวนะครับ นกก็จะผอมนะครับ เวลางดอาหารนะครับ ถ้าไม่เจออาหารดีๆนะครับแต่สูตรนี้อาหารบำรุงดีอยู่แล้วครับ ถึงมีพยาธินกก็อ้วนครับ แต่แนะนำให้ หนึ่งปีถ่ายพยาธิครั้งหนึ่งนะครับ นกเขานะครับหนึ่งปีถ่ายพยาธิครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ไปให้นก เรานกต่อเราได้เลยนะครับ นกต่อนกฝึกนะครับ ให้กินสูตรนี้นะครับ คึกแน่นอนครับ อ่า อ๋อลืมบอกไปนะครับ นี่พอดีผมทำกรงนะครับ ทำกรงด้วย ตะข่ายนะครับกรงตะข่ายเหล็กนะครับ ทำไปนะครับ งบประมาณก็ ใบหนึ่งก็ถ้าไม่รวมหัวนะครับ ไม่รวมหัวนะใบหนึ่งก็ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบบาทนะครับ ไม่ถึงสามสิบบาทนะครับ แต่ถ้ารวมหัวนี่หัวนี่ผมซื้อมา สี่สิบห้าบาท หัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีทำกรงแบบนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม แนะนำกรงประหยัดนะครับ สำหรับไว้ชำนก นะครับ ก็ป้องกันพวกนกกระจอกป้องกันงูได้นะครับ เพราะตะข่ายมันถี่นะครับตะข่ายหกสี่หุ่นนะครับ